ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในวันนี้นะคะเป็นเรื่องนะคะยอดฮิตมากๆนะคะในเรื่องราวของการที่จะจูนจิตนะคะเชื่อมกับสมองนะคะ จูนจิตกับเชื่อมสมองพวกเราอย่าเพิ่งตกใจนะคะวันนี้เมนทอโลจีเอาของขวัญชนิดที่ว่า ถ้าเมนทอโลจีไม่พูดเรื่องราวเหล่านี้คุณก็จะได้ยินเรื่องราวเหล่านี้จากที่อื่นนะคะเพราะว่าโลกของปี 2023 เนี่ยมันเป็นโลกของการที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการของการที่นะคะเป็นตัวตนที่แท้จริงของความเป็นธรรมชาติที่ต้องรู้นะคะว่าสมองเนี่ยเหมือนนะคะเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเสมือนโครงข่ายนะคะโครงข่ายของคอมพิวเตอร์จิ๋วๆเป็นแสนแสนล้านเครื่องในหัวเรานะคะในหัวเราคือไม่ใช่มีแค่เมนทอโลจีคนเดียวคือคุณทุกๆคนอ่ะมีกลไกของนะคะสมองที่เป็นก้อนเนื้อนะคะอยู่บน ตรงศีรษะของเราเนี่ยเป็นเรื่องราวของส่วนการ ก็เรียกว่าประมวลผลหรือเป็นตัวรอรับโปรแกรมจากตัวคุณเองมากมายมหาศาลนะคะอันนี้คือสิ่งที่ นักวิทยาศาสตร์ก็ดีและก็บทความนะคะทางด้านเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยนะคะมีในเรื่องราวของการรายงานแบบนี้มากมายนะคะเพียงแค่คุณมองหาคุณจะมองเห็นแล้วข้อมูลเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นข้อมูลที่นะคะหายากไม่ใช่แล้วนะคะเข้า Google ก็เจอแล้วแล้วเลิกพูดได้แล้วนะคะว่า Google เนี่ยนะคะไม่ควรจะไปเชื่อนะคะคุณก็ต้องดูว่านะคะว่าคุณมีความเชื่อในทางด้านไหนเพราะอะไรก็ตามที่คุณมีความเชื่อมันจะไปเจอหลักฐานตามความเชื่อของคุณโอเคไหมดังนั้นเนี่ยความเชื่อของเราแต่ละคนจึงไม่มีใครผิดและไม่มีใครถูกนะคะมีแต่นะคะจงนะคะสร้างความรักและความเมตตาจากตัวเองที่ให้ตัวเองก่อนและจงขยายความรักความเมตตาของตัวเองให้กับนะคะการใช้ชีวิตในครั้งนี้แล้วนะคะเมื่อเราแผ่กระจายในเรื่องความรักความเมตตาของตัวเองให้ออกจากตัวเราเองในสนามพลังงานแม้คุณจะกักนะคะไม่ให้ออกไปแต่กลไกธรรมชาติที่คุณมีความรักความเมตตามันจะผลินะคะผลิดอกออกใบเป็นพลังงานออกมาในเรื่องราวของกระจายให้กับสนามพลังงานอัตโนมัติโอเคทีนี้เนี่ยของขวัญในวันนี้ เป็นเรื่อง3นะคะวิธีการโปรแกรมจิตเชื่อมกับสมองนะคะเพื่อให้เกิดการทำงานนะไปดึงในสิ่งที่คุณต้องการมาหาคุณได้ง่ายๆนะวิธีการแรกนะคะวิธีการแรกเราไม่นะคะเยินเยอะเป็นน้ำๆนะคะเอาแบบเนื้อๆเลยวิธีการแรกนั่นก็คือคุณต้องเปลี่ยนพลังคำพูดก่อน นี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุดละ ง่ายกว่านี้ไม่มีละนะคะคือคุณจะต้องนะคะเปลี่ยนพลังคำพูดที่คุณเคยใช้คำพูดไม่เกิดประโยชน์ในด้านพลังงานเนี่ยหยุดเสียนะคะหยุดเสียถ้าบอกให้เมนทอร์จี้บอกว่าคำพูดอะไรบ้างล่ะที่เป็นพลังงานลบจริงๆแล้วคำแบบนี้ไม่ต้องอธิบายนะคะเพราะคุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองว่าคำนี้คุณควรจะหยุด เพราะคุณได้ผลกระทบกับคำพูดลบเนี่ยมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะคุณมีปัญหาเรื่องไหนก็เรื่องนั้นแหละที่ควรจะงดพูด นะคะคุณจะเจอปัญหาเดิมๆเข้ามาหาคุณไม่หยุดถ้าคุณไม่หยุดพูดพลังลบที่มันสร้างปัญหามาให้คุณ จะหยุดพูดคำไหนก็หยุดพูดที่นะคะมันสร้างปัญหาให้คุณไม่เลิกนั่นแหละคุณต้องหยุดพูด และเปลี่ยนเป็นคำพูดใหม่เสียนะคะเป็นคำพูดใหม่เสียเป็นคำพูดที่คุณปรารถนาจะให้เกิดขึ้นในชีวิตก็แค่นี้เองนะคะนี่คือข้อแรกถ้าคุณเปลี่ยนพลังงานคำพูดของคุณได้นะคะเอาคำพูดของคุณที่จะออกปากจากคุณเนี่ยจงเป็นคำพูดที่เกิดประโยชน์ให้คุณในอนาคตสิ่งที่คุณพูดวันนี้มันจะเกิดประโยชน์กับคุณนะคะทันทีและในอนาคตนะคะที่คุณจะต้องไปรับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลลัพธ์มาเป็นปัจจุบันดังนั้นคุณจะต้องยอมรับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นต่อหน้านะคะมันเป็นเรื่องผลงานในอดีตไปเรียบร้อยดังนั้นคุณจะมาหงุดหงิดกับอะไรกับปัจจุบันขณะแล้วใช้วาจาของคุณพูดไปอีกนะคะคุณก็ยังเล่นเกมเก่าอยู่อันนี้เป็นเรื่องเกมเก่านะคะเกมมันอัปเดตแล้วนะคะที่รักเกมชีวิตมันอัปเดตแล้วเกมชีวิตมันอัปเดตตรงที่ว่าคุณจะต้องรู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ คุณหยิบเอามาเป็นสารเพื่อเอาไปตั้งต้นชีวิตใหม่ในอนาคตไม่ได้นะคะถ้าคุณได้หยิบนะคะเรื่องที่ตรงหน้าคุณเป็นเรื่องที่มันเป็นบททดสอบมันเป็นเรื่องปัญหาที่นะคะเป็นผลจากอดีตมาคุณหยิบตรงนี้มาปุ๊บนะคะมันกลับกลายเป็นว่าคุณกำลังเอาอดีตของคุณมาสร้างอนาคตและให้เกิดปัญหาในอนาคตให้ตัวคุณเองนะคะดังนั้นเรื่องการเปลี่ยนพลังงานคำพูดเปลี่ยนแบบไหนเพื่อให้คุณเนี่ยได้ผลลัพธ์ดีในอนาคตคุณเท่านั้นเป็นคนออกแบบนะคะจงออกแบบคำพูดเพื่อนะคะเป็นการโปรแกรมจิตของคุณสั่งสมองนะคะให้ไปนะตัวแอ็กซอนตัวนิวรอนรับตัวแอ็กซอนไปดึงเอาสิ่งที่เราปรารถนามาให้ในชีวิตโอเคไหมส่วนข้อที่2นะคะวิธีที่2มันเป็นการต่อเนื่องนะคะแล้วเขาบอกว่าแทนที่ของเก่าด้วยสิ่งที่ต้องการใหม่นะคะก็เป็นเรื่องคำอธิบายสอดคล้องเมื่อสักครู่นั่นหมายความว่าอะไรที่เราต้องการในอนาคต นะอะไรที่เราต้องการในอนาคตเราสวมความรู้สึกในการเป็นทันทีนะสวมความรู้สึกในการเป็นทันที เมื่อวานก่อนนะคะวันสองวันนี้จะพูด วันสองวันก่อนหน้านี้ จะพูดเรื่องราวการเป็นนะคะคุณปรารถนาสิ่งไหนจงเป็นสิ่งนั้นแล้วมันจะดึงองค์ประกอบนะคะในสิ่งที่ในความเป็นมาให้คุณยกตัวอย่างถึงขั้นการเป็นนักเรียนนะคะเมื่อคุณเป็นนักเรียนคุณก็ต้องใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนคุณก็จะต้องมีกระเป๋ามีสมุดดินสอปากกาและก็หนังสือเรียนในสิ่งที่คุณต้องเรียนแต่ละชั้นนี่คือความเป็นนะคะดังนั้นเนี่ยพอคุณเรียนจบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณสวมความเป็นอะไรอยู่นะคะคุณสวมความเป็นอะไรอยู่นะคะในเรื่องราวสิ่งที่คุณต้องการให้ตัวคุณเองเป็นแล้วคุณจะมีความสุขทันทีคุณก็เป็นสิ่งนั้นแล้วองค์ประกอบทั้งหมดมันจะหลั่งไหลพรั่งพรูมาหาคุณให้คุณได้นะคะใช้เครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ในความเป็นของคุณและโลกใบนี้พลังงานเหล่านี้นะคะมันมาจากความปรารถนาก่อนทั้งสิ้นเมื่อความปรารถนามันเป็นพลังงานนะคะเป็นพลังงานว่าความรู้สึกมันเป็นพลังงานมันจะไปก่อตัวนะคะใน เขาเรียกว่าพลังงานควอนตัมนะคะสนามพลังงานควอนตัมและมันก็จะไปเรื่องราวของการที่จะ เหมือนกับไปดึงเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนให้สอดคล้องกับความเป็นของคุณเข้ามาหาคุณนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวสิ่งที่ ปีนี้มันต้องพูดถึงเบอร์นี้แหละนะคะเพราะมันเป็นเรื่องราวของการที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วรวดเร็วมากๆๆๆๆจริงๆสำหรับการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ตนเองปรารถนาและต้องการและก็ไร้เหตุผลคุณไม่ต้องไปหาเหตุผลคุณไม่ต้องไป มีข้อจำกัดนะคะเพราะในทางของการที่ เราจะเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นอยู่แล้วที่อยู่ในตัวเรา นะคำว่าอธิบายตรงนี้จะยากนิดหนึ่งมันเหมือนกับสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับจิตพุทธะนะคะการที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เสร็จเรียบร้อยท่านก็มานะคะเผยแพร่ในสิ่งที่ท่านประสบความสำเร็จให้กับปัญจวัคคีย์ทั้ง5ปัญจวัคคีย์ทั้ง5หนึ่งในนั้นมีท่านอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย มี ดวงตาเห็นธรรมทันทีขณะที่พระพุทธองค์ทรงสอนนะคะเพราะว่าจิตพุทธะของนะคะท่านอัญญาโกณฑัญญะก็พร้อมที่จะเบ่งบานทันทีคือนะคะขอรู้ความจริงเท่านั้นนะคะเพราะสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องราวของพร้อมแล้วพร้อมแล้วที่จะเป็นทันทีนึกออกไหมคะดังนั้นในความเป็นทันทีของนะคะตัวเราทุกๆคนน่ะขอให้รู้กลไกและเข้าใจนั่นก็คือเป็นวิธีการที่นะคะจะแทนของเก่าด้วยสิ่งต้องการใหม่และแท้ที่จริงแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณเองเนี่ยมีตัวกรองมีตัวรู้และมีตัวพร้อมเสมอเพื่อให้คุณต้องการอะไรได้สมปรารถนานี่คือข้อ2นะส่วนวิธี3หรือข้อที่3เนี่ย นะจงนำตัวเองอยู่ ในความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะด้วยการ นับคุณค่าในสิ่งที่มีนะคะคุณไม่ต้องไปโหยหาในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคุณไม่ต้องไปนะคะไปตีอกชกตัวนะในเรื่องราวของการที่ไปเปรียบเทียบคนอื่น นะเพราะสิ่งที่เขามี สิ่งที่เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณเห็นปัจจุบันเนี่ยมันมีเบื้องหลังนะคะในการเพียรพยายามในการสร้างนะคะจนกระทั่งประสบความสำเร็จของคนคนอื่นนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อนะคะเราจะต้องการเป็นนะคะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นคนร่ำคนรวยในแบบฉบับของเรา เรา ก็สวมรอยในการเป็นนะคะความสุขความรวยความสำเร็จที่เราต้องการเลย และกระบวนการเราก็ต้องรู้ว่าเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับว่ากระบวนการในการที่จะถักทอ นะคะและก็สร้างให้เกิดความสำเร็จนะคะความร่ำความรวยในสิ่งที่จะเป็นผลลัพธ์เนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีการกลไกเดียวกันกับคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนึกออกไหมคะนี่คือการใช้เส้นทางเดียวกันกับคนรวยเขาทำนี่คือสิ่งที่โลกทั้งใบ และนะคะคนที่เป็นนักจิตวิญญาณคนที่เป็นโค้ชครูก็สอนกันแบบนี้และนี่คือสิ่งที่เมนทอโลจีก็เอามาให้พวกเราเป็นวิธีการ เป็นวิถีทางที่พวกเรากำลังทำอาชีพอะไรก็ตาม ในทุกๆอาชีพจะมีคนที่ทำได้ดีที่สุดและคนที่รวยที่สุดในทุกๆอาชีพนะคะในอาชีพหนึ่งนะคะมันมีคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ประสบความ สำเร็จสูงสุดประสบความสำเร็จปานกลางประสบความสำเร็จโดยทั่วไปและไม่ประสบความสำเร็จนะคะที่มันเป็นเพราะอย่างนี้มันเป็นเรื่องราวของการกระบวนการในการที่จะสร้างความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมีความเข้าใจที่ถ่องแท้ไม่เหมือนกัน เท่านั้นเองถ้าคุณเรียนรู้นะคะเมื่อวานนี้เราพูดกระบวนการที่จะสร้างความสำเร็จใช่ไหมอ่ะถ้านะคะถ้าเราเรียนรู้นะคะเรื่องราวของกระบวนการสร้างความสำเร็จเนี่ยมันมี3ขั้นตอนเช่นเดียวกันนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะ สามารถประกอบอาชีพการงานในของเราที่ทำอยู่เนี่ยให้มันเป็นนะคะ expert ในสิ่งที่เราจะทำได้นะคะมันเป็นเรื่องราวของการทุ่มเทในสิ่งที่เรารักจริงๆเราเนี่ยมีความสุขจริงๆในการสิ่งที่เราลงมือทำโดยไม่มีตัวเงินมาเป็นตัวนะคะมาเป็นตัวกรอบจำกัดนะคะไม่ได้เอาในเรื่องของจำนวนเงินมาเป็นกรอบจำกัดคือมันเป็นเรื่องราวของความรู้สึกความปรารถนาลึกๆในใจของคุณที่จะลงมือทำอย่างต่อเนื่องและลงมือทำนะคะอย่างบ้าคลั่ง คือต่อเนื่องและบ้าคลั่งก็คือไม่ได้มาคิดว่าจะได้จำนวนเงินเท่าไหร่แต่เป็นการสร้างอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อวัตถุประสงค์ในเรื่องราวของการที่ตัวคนเองมีความรักในสิ่งที่ทำนั้นๆนะคะอันนี้มันจะเป็นเรื่องราวของพลังงานโมเมนตัมนะคะแล้วมันจะขยายใหญ่มากขึ้นนะคะหนึ่งในส่วนของการที่จะขยายมากขึ้นก็คือความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ลงมือทำมันจะพัฒนาโดยนะคะในเรื่องราวของอัตโนมัตินะแรกแรกเดิมทีในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณรักเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ถนัดแต่เมื่อไหร่ที่คุณผ่านครั้งที่1ได้มันจะเป็นเรื่องราวครั้งที่2 3 4มันจะเริ่มพัฒนาขึ้นมันจะมีช่องทางมากขึ้นและมันจะมีการเปิดโอกาสที่นะคะทำให้คุณไปเจอนะคะการที่คุณลงมือทำเนี่ยให้มันเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นทุกๆความรักนะคะทุกๆความรักความปรารถนาดีจากคุณที่กำลังทำสิ่งใดก็ตามให้กับตนเองให้กับครอบครัวให้กับสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่นะคะไม่มีพลังงานใดๆเมินเฉยกับคุณนะคะเพียงแต่ว่ากำลังจะดูว่านะคะอำนาจของการที่คุณลงมือทำด้วยพลังความรักโดยที่ไร้เงื่อนไขเนี่ยมันน่ะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนและยังประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติได้มากน้อยแค่ไหนอันนั้นคือเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าสิ่งที่ นะสำคัญที่สุดในเรื่องราวของการที่จะสร้างสิ่งใดก็ตามคือสร้างเป็นประโยชน์ต่อนะคะตนเองและผู้อื่น นะถ้าสิ่งใดก็ตามที่สร้างแล้วไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและไม่เป็นประโยชน์ต่อใครเลยนะคะก็คงจะต้องหลีกเลี่ยงและไปทำสิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งใหม่ๆสิ่งอื่นๆนะคะเพราะถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่คุณก็ได้เรียนรู้กับสิ่งนี้แล้วนะแต่ว่าถ้านะคะคุณมองดูว่าเหมือนคุณอันวาเอดิสันนะคะ ถ้าคุณอันวาเอดิสันเนี่ยนะคะยกเลิกในเรื่องราวของการที่จะทดลองนะในการที่จะทำไส้หลอดไฟในขณะที่เขาทดลองทำหยุดในครั้งที่10นะคะทำแค่เพียง10ครั้งอะแต่หยุด วันนี้นะคะเราอาจจะต้องนะคะได้เจอนักวิทยาศาสตร์คนใหม่หรือนักประดิษฐ์คนใหม่ที่ไม่ได้ชื่ออันวาเอดิสันในการที่จะเป็นคนมีชื่อเสียงในการที่สร้างนะคะไส้หลอดไฟให้เราใช้ในวันนี้โอเคไหมนี่คือยกตัวอย่างนะคะแต่คุณอันวาเอดิสันเนี่ยนะคะมีในเรื่องราวสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาก็คือเรียนทำนะคะสนุกสนานกับการทดลองจนกระทั่งนะคะประดิษฐ์หลอดไฟหรือไส้หลอดไฟที่ทำให้เราใช้นะคะเป็นนวัตกรรมในอดีตเนี่ยแล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาหลายหลายปีมากๆเนี่ยนะคะจนทุกวันนี้แล้วก็มาต่อยอดเป็นหลอด LED อะไรต่างๆเนี่ยนะคะนับเป็นครั้งที่ 10,000 นึกออกไหมคะแล้วมันเป็นเรื่องราวของบ้าคลั่งในเรื่องราวของการที่ ไม่ได้ไม่เลิกไม่ได้ไม่เลิกนะคะแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆค้นหาเสาะหาจนกระทั่งเป็นประโยชน์และทุกวันนี้คุณอันวาเอดิสันเนี่ยก็กลายเป็นนะคะ ผู้ นักประดิษฐ์นะคะที่ทั่วโลกแล้วพวกเราก็พูดถึงเขาตลอดเวลาที่ผ่านมาและยังพูดอีกต่อไปนึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่นะคะนี่คือสิ่งที่ มันก็เป็นเรื่องราวของประสบการณ์ประวัติศาสตร์นะคะที่เราก็สามารถเอามาใช้กับตัวเราได้และยุคสมัยนี้มันเป็นยุคที่เปิดกว้างให้ทุกคนน่ะได้นะคะแสดงความสามารถได้ใช้ช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียสะสมนะคะในเรื่องราวของ สิ่งละอันพนน้อยหรือความสามารถของคุณความเป็นตัวตนของคุณน่ะเอามาสร้างเป็น personal brand นะคะ personal brand และก็นะคะในเรื่องการสะสมพลังงานเปลี่ยนจากนะคะพลังงานของอีกขั้วหนึ่งไปสู่อีกขั้วหนึ่งได้อย่างต่อเนื่องนะคะและแบบฟรีๆด้วยแบบฟรีๆด้วยนะอย่างโนจี้มาเนี่ยไลฟ์สดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวอัดคลิปไปสู่วิดีโอYouTube นะคะก็ขอขอบคุณพี่น้อง YouTube ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆนะคะดังนั้นทุกคลิปนะคะทุกคลิปในการที่เอาไปอัพที่ YouTube นะคะก็เป็นความรักนะคะที่ต้องการสื่อสารไปส่วนของผู้ที่กำลังต้องการเปลี่ยนพลังงานชีวิตของตัวเองจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเป็นทางเลือกนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีผู้คนตื่นขึ้นมาให้ความรู้เกี่ยวกับโลกพลังงานเยอะแยะมากมายนะคะมันก็เป็นหน้าที่เพราะการสื่อสารของแต่ละคน ก็จะมีมุมมองนะคะในการที่ใช้คำพูดที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่ว่าผู้ไปรับเนี่ยจะรับสื่อของท่านไหนและเอาเกิดเป็นประโยชน์นะคะในมุมใดมุมหนึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวของการที่นะคะบรรดาสตาร์สิทธิ์แล้วก็สตาร์สิทธิ์แล้วก็นะคะในเรื่องราวของผู้ที่เข้าใจในเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตนะคะในการทดลองใช้การเปลี่ยนพลังงานตรงนี้ก็มาเล่าต่อกันฟังเพราะว่าที่มาเล่ากันต่อกันฟังก็เป็นเรื่องราวของการได้รับผลลัพธ์ในชีวิตไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเราก็ผ่านในเรื่องราวของตัวเลขที่7หลักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขณะที่เปลี่ยนเพจนะคะชื่อทำเพจตรงนี้มาเราก็ทะลุในเรื่องราวของตัวเลข7หลักเป็นที่เรียบร้อยอย่างสบายๆนะคะและนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะดำเนินต่อไปนะคะดำเนินต่อไปไปตรงจุดที่จะทำให้นะคะ พวกเราที่มาติดตามเนี่ยได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยหรือไม่มุมใดก็มุมหนึ่งนะคะดังนั้น3โปรแกรมตรงนี้นะคะเป็นวิธีการที่ จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงนะคะในสิ่งที่คุณเคยทำในอดีตแล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์ในชีวิตให้มาเปลี่ยนนะคะในรูปแบบของการที่เป็นเทคโนโลยีเอาหัวข้อมาให้นะถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงนะคะได้ผลอะไรยังไงก็ คอมเมนต์นะคะมาบอกในเรื่องบอกเล่าในเรื่องประสบการณ์ของคุณด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะถือว่าเป็นของขวัญที่อยากจะให้ทุกคนได้รับประโยชน์และนำไปใช้เพื่อนะคะให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขครบทุกด้านและสมดุลในเรื่องจิตวิญญาณด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะเปลี่ยนพลังสู่ความรวยมันจะต้องรวยทั้งนะคะ ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณไปพร้อมๆกันเลยนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะโชคดีค่ะ